สวัสดีครับ ผมไปสายตรงที่ปัตตานีครับ หลังจากเหตุการณ์ระเบิดเมื่อวานที่บิ๊กซีกลางกรุงเมืองปัตตานีนี่ ก็บ่ายนี้ก็จะคงจะได้เห็นภาพชัดๆตรงหน้าบิ๊กซีวันนี้ และได้พูดคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์ เล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ช่วงนี้ครับผมจะไปคุยกับนักธุรกิจที่อยู่ที่ปัตตานีมายาวนาน คุณสิริชัยปิติเจริญ ซึ่งก็เคยมีประสบการณ์ลักษณะอย่างนี้มาก่อนนะครับ เราจะได้คุณสิริชัยเล่าให้ฟังว่าตอนนี้บรรยากาศความรู้สึกของธุรกิจของประชาชนที่ปัตตานี หลังเหตุการณ์ล่าสุดนี้เป็นอย่างไร สวัสดีครับคุณสิริชัยครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสุทธิชัยครับ
ครับเหตุการณ์เมื่อวานนี่มีผลอย่างไรครับ ต่อความรู้สึกของคนปัตตานีทั่วไป คนปัตตานีเก่าแก่อย่างคุณสิริชัยด้วย
เอ่อก็เหตุการณ์เมื่อวานนี้เอ่อต้องต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่คนในจังหวัดปัตตานีไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุนั้นเอ่อเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่
อืม
แล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมของ
อืม
ประชาชนทั่วไปนะครับ ที่จะเข้าไปจับจ่ายซื้อซื้อของ
อืม
รวมถึงเข้าไปรับประทานอาหารหรือไปถือว่าเป็นสถานที่ที่บางท่านเนี่ยอาจจะไปเดินเดินเที่ยวก็ได้นะครับเพราะว่าในปัตตานีหรือแม้แต่ในสามจังหวัดภาคใต้เองเนี่ย
อืม ครับ อืม
เรามีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่มาจากส่วนกลางเนี่ย คือที่บิ๊กซีปัตตานีเพียงแห่งเดียว เพราะฉะนั้นก็เกิดผมใช้คำว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุร้ายหรือความรุนแรงในสถานที่แห่งนี้ครับ
ใช่ อืมก็ก็คงตั้งใจมั้งคนก่อเหตุร้ายที่จะให้เกิดในจุดที่คนพลุกพล่านที่สุดให้เกิดการตกอกตกใจมากที่สุด
ก็ก็เป็นไปได้ครับ เพราะว่าถ้าเราสังเกตหรือว่าเราติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดปัตตานีหรือในสามจังหวัดภาคใต้เนี่ย
ครับ
เป้าหมายของผู้ก่อเหตุเนี่ยก็มักจะเปลี่ยนแปลง
อืม
สถานที่หรือเปลี่ยนแปลงเป้าหมาย จุดประสงค์ไปได้ตลอดเวลาครับ
ครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี่เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นกลางเมืองและในจุดที่มีคนพลุกพล่านขนาดนี้ ช่วงที่เคยเกิด
ครับใช้ใช้คำว่าเป็นใช้คำว่าเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นกับห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่
ใช่
โดยเฉพาะเป็นห้างที่เป็นนักลงทุนจากภายนอกครับ
อืมอืม
แต่ในการเกิดเหตุที่เกิดในกลางเมืองเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุมาบ้างแล้วครับ
ใช่ก็เกิดขึ้นเป็นที่ตลาดโต้รุ่งที่อะไรก่อนหน้านี้ด้วย คุณ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับคุณสิริชัยเองก็เคยก็เคยเจอระเบิดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับขอทีครับพอดีตะกี้ไม่ได้ยินครับ
ครับคุณคุณสิริชัยเองก็เคยเจอเหตุร้ายอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ผมผมเคยเจอในในช่วงต้นๆของการก่อความไม่สงบครับประมาณสักปีห้าสิบครับ
ครับปีห้าศูนย์เจออะไรครับตอนนั้น
ตอนนั้นเนี่ยเป็นลักษณะของการ โจมตีในช่วงกลางคืนพร้อมกันหลายจุดนะครับไฟดับ
อืม อืม
ในเมืองหลายจุดแล้วก็มีการก่อเหตุวางเพลิงหรือวางระเบิดพร้อมๆกันหลายจุด
อืม
ซึ่งของผมเองก็เป็นหนึ่งในจุดที่ได้รับ การโจมตีผลกระทบตอนนั้นนะครับก็คือ
ครับ
มีการวางเพลิงเผาสำนักงานที่ผมอยู่ครับ
อืมครับ และหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ เท่าที่สังเกตนี่มันแย่ลงหรือว่ามันดีขึ้นหรือว่ามันก็อยู่ในระดับระดับนี้แหละยังไม่มีอะไรไปทางไหนเลย สำหรับปัตตานียะลาและนราธิวาสเนี่ย
ครับอย่างอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า ผู้ก่อเหตุจะเปลี่ยนเป้าหมายไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับบางครั้งก็ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นในภาคธุรกิจขนาดใหญ่บ้างเป็นร้านค้าหรือภาคธุรกิจขนาดย่อมลงมาบ้างในในเมืองนะครับ
ครับ ครับ
หรือบางครั้งก็จะเป็นสถาบันการเงินบ้าง
อืม
ก่อนที่จะ โจมตี ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีเนี่ย
ครับ
ก็มีการโจมตีโรงแรมขนาดใหญ่ในจังหวัดปัตตานี
อืม
นะครับซึ่งก็เสียหายมากพอสมควร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราตั้งข้อสังเกตว่ามีการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายไปตลอดเวลาครับ
อืมในแง่ของนักธุรกิจที่ปัตตานีหลังจากเกิดเหตุการณ์มีการพูดคุยกันอย่างไรว่าเราจะป้องกันเหตุการณ์เช่นนี้อีกอย่างไรจะ เรียกความมั่นใจกลับมาอย่างไรบ้างไหมครับ
ในในเรื่องของการป้องกันนั้นจริงๆเราพูดคุยกันว่า หน้าที่หลักในการดูแลป้องกันเนี่ยเป็นหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคงหรือในส่วนราชการ
ครับ
นะครับในฐานะของประชาชนทั่วไปหรือภาคธุรกิจเนี่ยอยู่ในข่ายของการให้ความร่วมมือแล้วก็ทำตามคำแนะนำของฝ่ายความมั่นคง
อืม ครับ
นะครับว่าเราควรจะปฏิบัติอย่างไร เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดในขณะที่เรายังจำเป็นต้องอยู่ในพื้นที่แห่งนี้
อืม
ส่วนผลทางด้านภาคธุรกิจหรือภาคเศรษฐกิจเนี่ย คงจะเป็นในระยะสั้นนะครับไม่นานเราก็สามารถเรียกความเชื่อมั่นกลับมาโดยเฉพาะ
อืม
ฝ่ายความมั่นคงหรือทางส่วนราชการทางจังหวัดเนี่ย
ครับ
จะต้องมาชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
พร้อมกับชี้แจงถึงมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนทั่วไปรวมถึงภาคธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจขนาดใหญ่ว่ามีมาตรการในการป้องกันดูแลช่วยเหลืออย่างไร
อืม ครับ
นะครับก็จะได้ความเชื่อมั่นกลับมาได้ครับเนื่องจากเหตุการณ์
อืมเนาะ อืม
ลักษณะนี้ไม่เป็นครั้งแรกในปัตตานีหรือในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ใช่ครับอย่างบิ๊กซีนี่ก็ต้องถือว่าที่เข้ามาลงทุนที่ปัตตานีก็แสดงความมั่นใจในช่วงที่เข้ามาเปิดพอเจอตูมเขาอย่างนี้ก็อาจจะ เสียขวัญได้เหมือนกันไหม
ก็อาจจะมีบ้างครับเพราะฉะนั้นผมจึงเรียนว่า ทางส่วนราชการเองหรือฝ่ายฝ่ายความมั่นคงเองเนี่ย
อืม
จะต้องให้ชี้แจงและให้เกิดความมั่นใจในมาตรการ
ครับ
ในอนาคตที่จะดูแลสิ่งเหล่านี้โดยเฉพาะนักลงทุนที่มาจากพื้นที่อื่นให้ได้ครับ
ใช่ก็อย่างกรณีเมื่อวานนี้เนี่ย ทางเอกชนถามไม่ว่าทำไมรถคันนี้มาจอดนิ่งอยู่ตั้งยี่สิบนาทีไม่มีคนขับน่าจะเข้าข่ายสงสัยแล้วไปจอดไอ้ตรงประตูพอดีเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องปกติแต่ทำไมเจ้าหน้าที่หรือรปภหรือว่า มาตรการปกติที่ควรจะตรวจได้มันจับไม่ได้ครับมีมีคำถามนี้ไหมครับ
ครับผมเรียนอย่างนี้ครับว่าอย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ไปเมื่อเช้าจากสื่อมวลชนท่านก็คือว่า
ครับ
ประชาชนทั่วไปนะครับ
อืม
ที่มาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับวิธีการป้องกันหรือวิธีในการเผชิญเหตุที่จะต่างจาก
อืม
ภาคธุรกิจหรือคนภาคที่เสียขนาดใหญ่ซึ่งฝ่ายความมั่นคงเนี่ยก็จะให้ความรู้ในการดูแล
ครับ อืม
ในส่วนที่ ได้มีการพูดถึงหน่วยรักษาความปลอดภัยของห้างบิ๊กซีหรือห้างความปลอดภัยในพื้นที่เนี่ยซึ่งผมบอกว่า
ครับ
ความเคยชินหรือสิ่งที่เขาต้องทำทุกวันทุกวันทุกวันแล้วมันไม่ได้เกิดเหตุเนี่ย
ครับ
ทำให้เขาเกิดความเคยชิน
อืม
และการใช้คนหรือมนุษย์เนี่ยเป็นผู้ดูแลเรื่องเหล่านี้ซึ่งจะต้องทำทุกวันนะครับวันละหลายชั่วโมงเนี่ย
ครับ
การ error มันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เนี่ย
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่การบกพร่องทั้งหมดนะครับ
ครับ
สิ่งที่ผมทราบมาว่าหลังจากที่เกิดระเบิดเล็กๆลูกแรกเนี่ยก็มีมาตรการในการที่จะทยอยให้คนออกห่างจากจุดเกิดเหตุ โดยเฉพาะรถยนต์ที่จอดอยู่นะครับวันนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับ ผู้ที่อยู่ในบิ๊กซีระหว่างที่เกิดเหตุ
อ่าครับ
ก็ได้ทราบว่าได้มีการกันคนภายในห้างเนี่ยให้หลบเข้าไปอยู่ที่ลึกขึ้นนะครับแต่เนื่องจากระยะเวลาเนี่ยมันสั้นและคนปริมาณเยอะเนี่ย
ใช่ อืม
ในการป้องในการที่จะเกณฑ์คนให้ห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ทันครับ
ครับอืมนั่นสิเขาบอกเขาก็ตะโกนเอ่อเตือนคนละเพราะว่าเห็นอะไรมันแปลกสังเกตก็ก็ให้คนให้คนเอ่อแยกย้ายเข้าไปลึกเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงก็ได้ผลเอ่อในระดับหนึ่งใช่ไหมครับป้องกันความเสียหายได้ระดับหนึ่ง
อ่าใช่ครับใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดไม่มีการกันคนหรือหรือในการที่จะป้องกันเนี่ยในลักษณะของการเกิดเหตุระเบิดลูกเล็กด้านหน้าเนี่ยโดยธรรมชาติของคนที่อยู่ในห้างเนี่ยก็จะวิ่งหนีนอกห้างก็คือออกทางประตู
ครับ ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเกิดมาตรการในการดูแลเนี่ยไม่ได้แจ้งเขาหรือไม่ได้ป้องกันเขาให้ลึกเข้าไปเนี่ย
ครับ อืม
ก็อาจ เสียมากกว่านี้ครับ
ครับครับคนปัตตานีทุกวันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ด้วยความหวาดผวาสิครับมันจะเกิดเมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้โดยเฉพาะตอนเมื่อวานนี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่ามันจะเกิดที่ชุกพลุกพล่านที่สุดที่คนมีมากที่สุดก็ได้
เอ่อจริงๆจริงๆเราเราอยู่ที่นี่เนี่ยถามว่าเราหวาดผวาไหมอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของเราเราอยู่แบบปกติเพราะว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ประจำเนี่ย
ครับ
ก็จะรู้ว่าเวลาไหนควรทำอะไรและไปที่ไหน แต่ที่
อืม
เราเว้นเสียแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดเมื่อวานซึ่งทุกคนไม่คาดคิดว่ามันจะเกิด
ครับ
นะครับซึ่ง
อืม
ลักษณะนี้เนี่ยก็ได้เกิดขึ้นในในความถี่ที่สูง
ครับ
นะครับอย่างผมยกตัวอย่างอย่างเช่นผมเนี่ย
อืม
หลังจากงานแล้วช่วงเย็นช่วงค่ำเนี่ยผมก็มาจะออกออกมาออกกำลังกาย
ครับ
อยู่ข้างนอก ครับเราก็ไม่ได้เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านหรือหวาดผวาว่ามันไปที่ไหนแล้วมัน
อืมครับก็ใช้ชีวิตปกติเท่าที่จะปกติได้ว่างั้นเถอะ
อ่าถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะว่าจริงๆผมผมผมเคยพูดกับหลายคนว่ามันไม่มีที่ไหนในประเทศไทยหรือที่ไหนในโลกนี้ที่มันปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ไหมครับ ครับอืม
เพียงแต่ว่าอันตรายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกัน
อืม
นะครับเช่น อุบัติเหตุอาจถูกลอบทำร้ายหรืออะไรทำนองนี้ครับ
ครับครับ
นะครับเพียงแต่ว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่มีผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยต้องจะทำร้ายมันก็จะเป็นความอันตรายสิ่งหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองครับ
ใช่ที่ผมเข้าใจคือมีเครือข่ายประชาชนด้วยใช่ไหมครับที่ปัตตานีและสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ประสานกันเตือนภัยกันแล้วก็มีการติดต่อกันตลอดเวลาเพื่อป้องกันเหตุร้ายด้วยมีเครือข่ายของประชาชนอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าในในเรื่องของการดูแลความปลอดภัย
อืม
ในเรื่องของการช่วยกันป้องกันการก่อเหตุเนี่ยต้องทุกภาคส่วนร่วมมือกันครับเราจะปล่อยให้ความความมั่นคงหรือในส่วนจังหวัดเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจอย่างเดียวเนี่ย
ครับ อืม ครับ
คงไม่เพียงพอครับเพราะฉะนั้นเรามีการประสานกันระหว่างฝ่ายความมั่นคงและประชาชนและภาคธุรกิจในการที่ช่วยดูแลแล้วก็จะมีช่องในการสื่อสารทั้งในโซเชียลก็ตามหรือในเรื่องของการใช้วิทยุตั้งแต่ก็ตามในการช่วยกันป้องกันและก็ระงับเหตุครับ
อืม อืม อืมจุดตรวจที่ตั้งนี่มีมากเพียงพอไหมครับ จุดตรวจที่ตั้งของทางการทหารตำ